ครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ผมจำเป็นต้องพูดแบบช้าๆ เหมือนอ่านหนังสือบ้างนะครับบางที เพราะว่าระบบเขาจะได้แปลภาษาและก็คำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่จะให้ FC นะครับ ผู้ที่อาจจะเขาเรียกว่าเป็น FC ที่ไม่ใช่คนไทยแล้วพูดไทยไม่ได้ ไม่เข้าใจภาษาไทย เพิ่นอาจสิฮู้ เป็นการเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์นี่นะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้นะครับ โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว จะมากจะน้อยนั้น อยู่ที่เรามอง อยู่ที่มุมมองของเรานะครับ ถ้าเรามองกว้างมันก็จะกว้าง ถ้าเรามองแคบมันก็จะแคบอยู่แค่ใจเราแค่นั้นนะฮะ พี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้ สุดทุกกลอนสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเจ้าแม่หนึ่งมาแรงไม่พอนะครับ เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเจ้ากวี โพสต์ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากเงียบไปนะครับ หลังจากเงียบไปสักพักหนึ่ง คือประมาณ 6 โมงครึ่ง เพิ่นก็ได้โพสต์ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นประจำส่งงาน เพิ่นว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เพิ่นก็จะโพสต์ซุมื้อเด้ ขออนุญาต เพิ่นก็จะโพสต์ <coughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ซุมื้อนะครับ ทุกๆ ครั้ง นี่นะครับ น่ารักมากเมื่อคืนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมไม่รู้ว่า ก่อนสิอ่านคำกลอน ผมสิเว้าถึงบรรยากาศ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไง ให้ทุกคนที่มารับชมรับฟังอยู่นะครับ รู้สึกเหมือนกันนะครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จักเป็นหยัง เวลาเราดูนะครับ ทุกคนเห็นไหม ถ้าไม่ได้ขึ้นเวที โป่งโลงเป่งเลงปางลาง หัวเราะ พูดเสียงดัง เอ๊ะ พ่อนนท์ พ่อโจ พ่อโจ เสียงแบบ เขาเอิ้นว่า ก็ตามภาษาเด็กอะ เล่นยงเยงยงเยงยงเยง แต่บนเวทีทำไมเป็นเหมือนแบบ เหมือนนักร้องที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเนี่ย เหมือนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาประมาณ 10-20 ปี เหมือนแบบนั้นเลย คือ นางเอาอีหยังมาเฮ็ดความคิด เอาอีหยังมาใส่ในตัวเจ้าของ ยอม อยากเอาความรู้สึกผมเนี่ย ไปให้ทุกคนรู้ ทุกคนสัมผัสอะ ถ้าซั่นผมบ่แบบสะเดิดไปไกลปานนั้นหรอก ผมกับแฟน ถ้างั้นไม่ไปไกลขนาดนั้นหรอกครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ถ้าถามว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ผมไม่ใช่อาชีพยูทูบเบอร์ แล้วก็ผมไม่ใช่อาชีพนักข่าว ถ้าผมเป็นอาชีพยูทูบเบอร์จริง นักข่าวจริงนะครับ ผมสิมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้นะครับ แต่นี่ผมไม่ใช่เป็นมืออาชีพ ผมเอาความรู้สึกมาพูด แล้วก็ผมก็ถ่ายตามความรู้สึกที่ผมมีกับบรรยากาศแต่ละงานแต่ละวัน แม่นบ่ครับ เอาจริงๆ ถ้าเป็นยูทูบเบอร์อาชีพแบบเขามีอาชีพนะ เขาจะตั้งกล้องอะไรต่างๆ รอเลยนะ แบบฟึบอะไรความ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องอะไรต่างๆ โอ้ย นะครับ นั่นคือก็จะเป็นมืออาชีพ ที่พวกผมไปสองคนเนี่ย ตกไปแล้ว ตกน้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วครับ <laughs> เอาจริง จริงครับ บัดทีนี้ครับ พี่น้อง เพิ่นโพสต์ขึ้นมามื้อนี้ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกว่า ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวนะ แต่เป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิกในสิ่งที่ตัวเองทำ นี่เป็นไงครับ ฉะนั้นผู้ชนะ เขาก็ต้องมีโอกาสล้มเหลว แต่เป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิกกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ ล้มแล้วลุก เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย โดนดราม่าแล้วนำมาปรับปรุง เพลงนี้น้องไม่ร้องไม่ดี เสียงไหลขึ้นอะไรต่างๆ ยิ่งทำให้อยากจะร้อง ยิ่งทำให้อยากฝึกฝน ใช่ไหมครับ สู่คนได้ยินแม่นบ่ครับ แฮงมีคนว่าให้หล้า แฮงมีคนติให้หล้า หล้าแฮงอยากร้อง แฮงมีคนบ่อยากให้ร้อง หล้าแฮงอยากร้อง นี่แหละครับ เป็นไงฮะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ แต่น้องอุ๋งอิ๋งมีความพิเศษกว่าอย่างอื่นเนี่ย กว่าคนอื่นยังไง คำว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สิหมายความว่าเด็กน้อยดื้อ ห้ามบ่ให้เฮ็ดนั่น บ่ให้เฮ็ดนี่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่บ่ดี แต่เด็กน้อยก็ยังเฮ็ด แม่นบ่ครับ ห้ามแล่นไปสนามหญ้า เด็กน้อยก็แล่นไป จั่งซี้ ห้ามไปเล่นขี้ตม เด็กน้อยก็เล่นขี้ตม จั่งซี้ ห้ามดื้อ เด็กน้อยก็ดื้อ จั่งซี้ แต่น้องอุ๋งอิ๋ง ยิ่งไม่อยากให้ร้อง น้องยิ่งอยากจะต้องร้อง เพื่ออะไรครับ ก็นี่ไงครับ นี่ไงฮะ เสียงบ้าง เสียงไม่ถึงบ้าง คีย์ไม่ได้บ้าง นั่นคือความล้มเหลวในระหว่างที่เขากำลังทำ นั่นคือความล้มเหลวในระหว่างที่เขากำลังหัด กำลังซ้อมเพลงใหม่ๆ เห็นไหม ที่มันเอามาเปรียบเทียบกันนะ เห็นบ่ นะครับ แต่เขาไม่เคยล้มเลิกในสิ่งที่เขาทำครับ เนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งจึงเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งชนะ ไม่ใช่หมายความว่าร้องเพลงต้องเป็นที่หนึ่ง การแสดงต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่ น้องอุ๋งอิ๋งชนะเพราะชนะใจ FC ชนะเพราะความพยายาม เนี่ย เห็นไหมครับ เอาเจ้ายังมา เอาร้องขึ้นมาปุ๊บ แน่นอน น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ถือไมค์มาจากท้องแม่หน่อยตั้งแต่เกิด น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ใส่ชุดหมอลำมาตั้งแต่เกิด มาหัดเอาทั้งนั้นนะครับ ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งจึงสามารถไปยืนอยู่ในใจ FC ทำไมน้องอุ๋งอิ๋งจึงสามารถไปยืนอยู่ในใจแฟนคลับได้เยอะขนาดนี้ ก็เพราะเขาเป็นผู้ชนะ จากการที่เขาเคยล้มมาก่อน เขารู้แล้วทีนี้ว่าทำแบบเนี้ยเขาจะล้ม เขารู้แล้วทีนี้ว่าเขาเดินไปตรงเนี้ยมันจะมีหลุม จะมีบ่อ เขาก็รู้วิธีข้ามไป เขาก็รู้วิธีการหลบ รู้วิธีการหลีก เหมือนกันกับบอสโจครับ แค่กระดิกนิ้ว โลกโซเชียลในสายหมอลำเนี่ย ก็สั่นสะเทือนแล้วครับ ใช่ไหมครับ แล้วแกรู้ทุกอย่างว่าเฮ็ดแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ แกจึงได้มาบอกลูกทีมแก เห็นไหมครับ แกจึงได้ชี้บอกว่าบ่อนั้นมีปลานะ เอาแหไปหว่านเอา บ่อนี้ไม่มีปลานะ เราไม่ต้องไปหว่าน นี่ มาทีนี้คนที่เขาทำทีหลังเนี่ย เขาก็ต้องไปงมดูทีนี้ เอ้า บ่อนี่มีปลาบ่วะ บ่อนี่มีบ่มี เสียเวลานะครับ นี่แหละครับ ข้อที่คือกันทั้งพ่อทั้งลูก ก็คือหมายความว่าพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันตรงนี้ครับ เหมือนกันตรงนี้ครับ เหมือนคำที่ผมพูดคำกลอนเนี่ย ผมพิมพ์ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมพิมพ์เมื่อเช้า ผมพิมพ์ไปกลอนหนึ่ง ผมพิมพ์ประมาณบ่าย 3 น้องอิ๋งพิมพ์ เพิ่งพิมพ์มาสักครู่นี้ ผมพิมพ์บอกว่าไม่มีอะไรที่ทำลวกๆ แล้วออกมาดียกเว้นเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่นบ่ ผมจะมักติดตลกแนวนี้นะครับ หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าในแอปฟ้าส่วนตัวข้อยเนี่ย ข้อยเป็นบ้าเป็นบอขนาดนี้ มันก็อาจจะจริงจังแหน่ ยามมานั่งเว้าเนี่ย แม่นบ่ล่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าทุกคนได้เป็นเพื่อนผมในเฟซเนี่ย ผมฮามากครับ จะบอกให้นะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเครียด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ อย่าลืมนะครับ มื้อนี้ 3 ทุ่ม 45 ครับ รายการก็มาดิครับ นะครับ ก็สิมีฉากน้ำตาไหล สิมีฉากหัวเราะ ผมว่าเต็มเปี่ยมแน่นอน เป็นรายการที่หลายคนหลายท่านชอบมาก และทุกคนรอดูคลิปที่พ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปร้านลุงหงอกนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เข้ากลุ่มปิดก็ได้ครับ 99 บาท สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ สวัสดีครับ